สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือสีธนูนะครับ นู่นครับดูข้างหน้าสิครับว่าใครนู่น ยายเนา ยายเนามาอ้อยครับวันนี้ มากับล้านแกนะ เอานี่ครับ
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ
<laughs> ตกใจหมดเลยอ่ะ โอเคนั่นมาทำไรอ่ะ
ไปหาอ้อยมาเร็ว
ทำไมต้องวิ่งกันนั่นน่ะ
เดี๋ยวไม่ทันใหญ่เน่ามาเร็ว
<laughs> เหมือนเด็กเลยครับนาดาดู ดูถ้าลมนะจะไม่ไปช่วยยกเลย นี่ครับที่บอลเอามาก็มีงอกับมีดนะครับ บอลคิดว่าถ้าบอลเจอ หอยนางรมนะครับเดี๋ยวบอลจะ จอไปนะ ไปครับ ตามเข้าไป นี่ครับดูสิครับบอลเจอแล้วเนี่ยเจอแล้วครับ มา ต่อกันก่อนครับอันแรกโอ้โห น่ากินมากอุ้ยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ดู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  อันนี้ก่อนครับมา เดี๋ยวไปกินน้ำจิ้มดีวะ น่าร่อย โอ้โหดูดูดู มันจะมีกล้ามของห้อยนะครับ บางก็จะแบบ แกะไปที่กล้ามมันนะมันจะไม่แตก นี่ครับโอ้โหเป็นยังไง น่ากินไหม นี่ มาครับตอกดู ข้างใน นี่ครับดูดูดูบอลตอกเลย เอาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับโอ้โหสุดยอดมากเลย นี่ครับประมาณนี้แหละ นี่โอ้โหมันเห็นอะไรครับเหมือนปิ้งเลยเนี่ยนอนอยู่ โอ้โหแห้งหมดแล้วอะดูครับแห้งแห้ง นี่ ผ่านโยนลงน้ำ โอ้โหลอยด้วยอะมันลอย ไม่จมอะครับ มันตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน เดินดูครับเยอะเลยบนหวานนี่กำลังเกิดเต็มเลย นี่ หอยนางรม เอาครับมาดูไอ้ตัวเล็กนี่ ได้เลยได้เลยโชว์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  โอ้หอยแก้มลาวเหรอ
หาเอง
หายเอง ไอ้ยะ เก่งจังเลยอะ เอาไปทำไรกิน
เอาไปปัด
เอาไปพัด เอาไปไปเดินไปเร็ว
ที่บ้านหายไล่เขาเลยนะ
เอาถูกอ้อยนี่มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเอาเจออะไรยังให้โชว์โชว์ เออโอเค นี่นี่นี่สองตัวสองตัวสองตัว นั่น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  อุ้ยเต็มเลยนั่น นี่ครับน้องเขาหาหอยแก้มลาวนี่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 มามามานี่นี่ โอ้ตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะเยอะเลยนั่น
ดู
หยิบอ่ะ โอเค โอ้เจอครับโอ้หอยนางรม นี่อันนี้กี่ตัวเนี่ย หนึ่งตัวสองตัวสามตัวโอ้หลายตัวเลย กำลังเกิดมาเจาะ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 
ง่าย
นี่ครับบอลยังเดินไม่ถึงไหนเลยดูครับเจออีกแล้วเนี่ยหอยนางรม เมื่อกี้ที่บอลบอกครับหลายตัวเลย นี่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 ก้อนนี้ครับหลายตัว นี่อ่ะ บอลคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่เลยครับดูจากปากมันนะ มาแบบนี้เลย นี่นี่นี่ นี่ตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งอีกนะ แต่อันนี้บอลคิดว่า น่าจะตายแล้วครับอันหลังนี่
นี่
อะไร โอเค เดี๋ยวนะบอลตอกนี่ก่อน
ถ่ายรีวิวจ้ะ
ใช่
ได้ยัง
ยังเดีย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
บอลจะทุบแม่ปากมันแตกนะ นี่ครับ ตอกไปตรงนี้
โอ้ยอยู่ในนั่นเหรอ
โอเค เจาะปากมันนิดนึง เจาะเจาะ
โอ้ยอยู่ในนั่นนี่
อยู่ไหนหินไง
ว้าว
เดี๋ยวปิดก่อน
นี่
เออ
ว้าว
โห แข้งมากเลยอะ
จับให้ไหม
ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้ว นี่เป็นยังไงตัวใหญ่หรือเปล่า
ไงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวตา เอาออกก่อน อุ้ย
อุ้ย
กระเด็นเลย
นี่หอยนางรมมัน
ใช่ ออกยังดู
เอาแล้ว
โอเคเดี๋ยว
อี
โอ้ได้แล้ว เอาดึงอ่ะผู้ช่วย มาเดี๋ยวนะบอลนั้น ได้ไหมเอาใส่ฝ้าไว้เอา ตั้งไว้
กี่
นี่ตัวนี้ตายไปแล้วครับ อันนี้ก็กำลังโตนะเราจะไม่เอา ให้มันโตก่อนนี่ก็กำลังโตครับ ไม่เอาไม่เอาจะไปดูอีก
โอ
เจออีกค้รับโอ้โหใหญ่เลยอันเนี้ย ตายไปแล้วสองตัวครับเลือดตัวนึง โอ้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ จอดเลย โอเคครับมา ลองห้าก่อนตา ตอกโอ้โห
เดี๋ยวช่วยห้าจ้ะ
งัดทีเดียวขึ้นมาเลยเนี่ย
ว้า
ระวังนะ
ว้าว เป็นเหม็นเปลือกเหมือนจัง
ใช่
เปลือกมันเหม็นนะ เจอแล้ว กี่ เจอยัง
ได้แล้วโอ้โหเอาโชว์ให้ดูก่อน มา นี่ครับโอ้โห อ้วนไหมตัวนี้
อ้วน
<laughs>
ไม่มี
มันเจออีกสองตัวครับดูตรงนี้กำลังเกิดเต็มเลยนี่ ตายก็มีครับเกิดก็มี นี่ครับตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยแล้วก็อันนี้ครับ เอามาตอก
ไทยเล่นทุกที อันเล็กไม่เอา ตัวใหญ่
เก็บตา
ได้ยัง
โอ้โห ขออนุญาตครับตอกแป๊บนึง นี่ครับดูพอบอลปีกินนะครับจะมีอีกนี่ตัวเล็กๆเนี่ยเอาได้สองตัวครับตัวนี้บอลตอกเมื่อกี้ไงยังไม่ออกที่หนึ่งตัวสองตัวครับเอาได้ มาตอก โอเคครับบอลมีผู้ช่วยแหละ ให้ผู้ช่วยจับกล้องให้ ไม่มีดแล้วอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> เที่ยวครับลืมมีด โอเคครับเจอแล้วมีดมา เอาใต้ให้ตรงเห็นป่ะเนี่ย
เข็น ได้แล้ว แค่เลย กระดิ่งเลย
เห็นไหม อ่ะโอเคนี่เอาโอ้โหใหญ่มาก อีกตัวนึง
ยังมีอีก
อีกตัวหนึ่งนี่ไง เห็นไหมตรงนั้นแหละอยู่งั้นแหละ
เอาเลย
อย่าเอามือมาเดี๋ยวมันเจ็บ เอาด้วยตรงน้องด้วยตรง ตรงไหมต่ออีก ขึ้นอีกแบบนั้นแหละเอาปล่อยมือปล่อยมือ แบบนี้แหละ โหน่ากินปะ
โอ้น่ากิน ยังมีอีกไหม
โอเคครับมาอีกตัวนึง
เอาเลย ทีเดียวก็โอละ
อู้ปลา ปลาปลา โอ้โหกระโดดขึ้นมาตุ้มเลย ว้าว
ตัวใหญ่ไหม
ปลาได้ครับ ตัวใหญ่มาก เอามือออก
ว้าว
เอามือออกก่อน เดี๋ยวนะบอลเอาเอง
ปลาเลยเด้อ
ไม่รู้อ่ะ นี่ครับโอ้โหเป็นยังไงตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
โอเคครับไปเดี๋ยวเราเดินไปหาใหญ่เนาครับนาดากันครับ นี่ครับเจออีกตัวมา ใช้ได้อยู่ตัวนี้
ปลาเลย
กินได้แล้ว
ปลาโลมาไหม เอาอีก อุ้ย ทีเดียว โอ้แม่ข้าวกับดาด้าไปฟังนู่นแล้วนี่
ไปไหนเลยไปเลย
นู่น
ไป นี่ครับโอ้โหตัวไม่ใหญ่แต่ก็โอเคนะอันนั้นเล็กเกินไม่เอาไป นู่นครับใหญ่เนา ใหญ่เนาก็ได้ห้อย นะครับหลายอย่างเลย นั่นน่ะหอยขมทะเล นี่ นาดาอยู่นู่นครับ โอ้ดูครับข้างหน้าบอลนี่ปิง หลายตัวเลยนี่ อันหนึ่ง3ตัว อันนี้ก็3ตัว4ตัวก็ไม่รู้เนี่ยเต็มเลย เยอะเลย
มันพอได้ทำให้น้ำค่อยๆ
น้ำใสมากเลยครับถ้ามีปิ้งนี่ก็คือช่วยดูด ทำให้ทะเลสะอาดนะครับดู
อย่านั่งบัดซี่ก็ไม่ รอยก้นจะรอยก้นแดดได้ แย่แย่แย่จะจนนั่นจุ่มเละแล้ว ทำเป็นเด็ก ปัญญาอ่อนไปนะ
ขัวปิ้งครับรู้แล้วขัวปิ้ง <laughs> นู่นครับนาดาเอาได้ปะ
เดี๋ยวให้ใหญ่น้อง ให้ใหญ่น้องว่านะ
ว้าวเจอหอยลูกยอด้วยเหรอ
นู่นอีกตัวนึง นู่นตัวนั่น
โอ้โหอีกตัวหนึ่งอีกตัวนึง
ยิบที่ ติปลิง
ติปิ้งติปิ้งติปิ้ง
มันไหม
นี่ครับมัน
มา
เอาครับนาดาเจอหอยได้กินได้ไหมยายเนา
ใหญ่น้องว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าห้อยจ๋าว่าห้อยไร
เคยเจออยู่
เคยเห็นเขาขายไหมใหญ่ไหมเนี่ย
เคยเจออยู่โอ้โหเนื้อมันน่ากินอยู่นะ
เนื้อน่ากิน ดูแปลกๆดี
แปลกๆดีอ๋อ
ช่วยดีนะ
ขอหน่อย
แต่เหยาไปเลยนะ
ขอหน่อย
โอ้
เนี่ยลูก
กินให้เป็น
ร้อยวัน
นาดาปล่อยเอาปล่อยไป
ไปอยู่กับปลิงไป
ยี่
โซ่
ไม่ค่อยมีเหรอ
โอ้ยอยู่ในรู
ใช่ไหมมีชีวิตอยู่ยัง
มัน นี
หรือว่าตาย่อ๋อยังมีชีวิต
ไว้หมาเอาให้ใหญ่น้อง
นี่ครับอันนี้มันจะเป็นหอยจ๋อนะ แต่ว่าถ้าเรียกจริงๆก็คือหอยนางรมนั่นแหละครับแต่ว่ามันคนละแบบกันอ่ะ เดี๋ยวบอลสาธิตออกให้ดูแล้วกัน อันนี้มันจะมีกล้ามแบบสีขาวๆเลยครับ กล้ามมันจะใหญ่ว่า ตัวใหญ่เลย นี่ครับโอ้โห
เนื้อเต็มเลยนะ
ดูไขมันดูไขมัน นี่
เอาไปเอาไป
โอ้โหใหญ่มากอะตัวเนี้ย
ขอดูหน่อย
นี่คือหอยจ้อนะครับหอยจ้อแสดงว่าตัวใหญ่มากแล้วเนี่ยปะเนี่ย
โว้
เดี๋ยวมันให้ดูนะ ไขมันเป็นกระเป๋อเลย นี่
อืม
หอยจ้อกับหอยนางรมอะมาเปรียบเทียบกันดีว่า เดี๋ยวมันเปรียบเทียบไปดู นี่ หอยจ้อครับ มันจะมีแบบปากเหลืองๆด้วยเขาเรียกหอยจ้อปากแดง มาดูหอยนางรมนะ หอยนี่ครับนี่ มันจะพิษกันนะ ดูครับหอยจ้อนี่น่ากินมากเลยนะ หอยจ้อส่วนมากเขาจะยำกินสดๆนะครับใส่พริกใส่มะนาว หรือว่าทำน้ำพริกก็ได้ ถึงใส่หอยจ้อลงไปโอ้โหร่อยมากดู คนละซี่กันเลย โอเคครับไป5ต่อ นี่ครับบนเจออีกแล้วอันนี้ก็คือหอยจ้ออีกนะครับ
นี่ข้างหลัง
เจอไหม
นี่ข้างหลังตัวหนึ่งกันนี่
แข่งกันนะ
โอ้ดูอ่ะ เอาระวังมือระวังมือเอาโชว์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 ก่อน อ่ะโอเค
นี่ อันหนึ่งกัน นี่ นั่นว้าว
โอ้เอาไม่ได้ในนั้นน่ะ เอาไม่ได้
ยัง รอได้อะไร
นาดาเจอตัวหนึ่งครับตัวใหญ่เลย
เบลเลอเลย
อ่ะเจนาดาถือกล้องให้แล้วกันนะ
เอามา
มา นี่นี่นี่ตัวใหญ่เลย นี่ครับปากมันอยู่ตรงนี้ กล้ามมันก็จะอยู่ประมาณตรงกลางนี้นะ เวลาตอกตรงนี้ครับ ตอกตรงปากมัน แล้วก็มีไส้เข้าไปครับ อุ้ย
โอ้โห
รุด เจอแล้ว นี่
ว้าว
จะจอดไหม
ไหนที่
โอเค
ไหนที่ โว้
โอเคโอเค พุงปลาแป้นพุงปลาแป้นเต็มเลย โอ้นี่ ออกไปเป็นกลุ่มเลยดู ไม่ได้เอาแห่มาด้วยอ่ะ1 2 3 4 ตัว 5 ตัว โอเคโอเคโอเคจอจอจอ อุ้ยนี่อีกเหรอ อุ้ยมีลูกมันด้วย เต็มเลย เยอะมากเลยครับ ตื่นเต้นมากเลย งัดไม่ถูกเลย
โอ้
นี่
ว้าว โห ถังมาเอาถังมา ว้าว
ไหลไปเลยครับทีละตัว กินกับ กระถินนะร้อยหมาก ลงไป นี่ โอ้นี่ก็มีนะ
อันนี้ด้วยเนี่ยข้างนี้ด้วยเนี่ย
มันจะตอกพยายามแม่ปากมันแตกนะครับ นี่ นี่อีกนี่อันนี้ อันนี้ปากอยู่ ข้างหลัง ถ้าเกิดตัวไหนที่ว่าไม่ค่อยทุกน้ำครับมันก็จะแบบไม่พีนะปากมันก็จะไม่เยอะครับ นี่
หาใส่มา โอ้ตกใจละสิ
หนึ่ง สอง สามสี่โอ้โหเยอะมาก
สามสี่
อุ้ย
อุ้ยลงมาเลยเป็นกระเป๋า
หลุดลงมาเลยครับ
ใส่มาใส่มา
เป็นกระเปาะกระเปาะเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้บนต้องตอกตรงท้ายครับเพราะว่าปากมันอยู่ตรงนี้มันตอกลำบากงัดเบาๆอุ้ย
โอ้
หลุดลงมาเลย
ทราย
นี่ นี่อีกนี่อีก โอ้อันนี้ไม่อ้วนเลยอ่ะป้อม นี่อีกแต่ตัวเล็ก ตัวเล็กนะ อันนี้มันอยู่นะ โอ้โหนี่
อือหือ
นี่ นี่อีกนี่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 
นี่ด้วยนี่ตัวใหญ่เลย
อัน โอเคโอเคเอาอันนี้ก่อน อยู่ตรงนี้แหละครับไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ย
ว้าว
มันติดฝ้าออกมาเลย
ใช่ อือหือ
นี่ มันก็อาจจะแตกบ้างนะครับไม่ได้ตัวตัวนะ โอ้ ใส่ฝ้าไป เนี่ยที่ได้ เก็บหอยเบี้ยไปด้วยกับตัว หอยเบี้ยตายแล้ว แข้งใช้เล่นเลยนะ
ตัวนี้เห็นกัน
ดู
นี่เอานี่ก่อน มันนะนี่
1 2 3
ใช่แล้ว
นี่ก้อนเดียวเองนะ ไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ยก้อนเนี้ย โอ้ดูดาดาตุ้มเข้ามา
อุ้ยบอลระวังมือบอล
อุ้ย อุ้ยไม่เจ็บหรอก
อุ้ยไม่เจ็บหรอก
มีดไม่ค่อยคม
ค่ะ
นี่ อุ้ยได้เยอะเลยวะ
อือหือ
เยอะมากเลยอะ
อืม
มาอีกมาอีกมาอีก
นี่
ไหน โอ้หน้าตาดี
อือหืออย่างนั้นแหละมันเนาะ มันไหม
ใช้ได้อยู่
ว้าวอันนี้
โอ้นั่นดีกว่า
ใช่
ตอกไปตรงตูดแล้วกันนะครับเพราะว่า เอาออกลำบากอุ้ย
โอ้โห
รุดลงมาเลย
เดี๋ยว
โอ้ลูกนี้นี่อีกนี่อีก โอ้ตัวนี้มันอะ นี่
ดูเข้าไปอยู่
ตัวเล็กแต่มันใส่ฟ้าไป 2 3 4นี่ตีข้าอีกอัน5อ่ะเอาตัวนี้ก่อน โอ้ตัวนี้เยอะอยู่นะ เห็นไหม โอ้ไล่ไล่ไล่ นี่ ไม่ได้จ่อนานเลยครับจ่อไอ้นี่ ตรงมาเลย นี่ใส่ไป ได้เยอะเลยนะนี่
อือหือ
โอ้ตัวนี้มันมากเลย ไขมันเพียบเลย นี่ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยตัวนี้
อือหือ
เพียบเลยอะ
ตัวนี้อีกตัวนี้อีก
โอ้ลืม เนี่ย จอกลำบากใช่ไหม
อือฮึเอาที่ง่ายๆ
โอเคครับบนข้อตอกอีก2ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูครับว่าเราได้เยอะไหมนะ อันดับแรกเดี๋ยวบอลจะเอาไปใส่ตู้เย็นก่อนครับให้เย็นๆนะแล้วก็ทำน้ำจิ้มครับกินอร่อยมากเลยอะ
คลิปต่อไปนะ คลิปต่อไป อือหือ
โอ้
เอาไปทั้งอย่างนั้นเลย
รุดออกมาเลยเอา ไปตั้งอันเลย โอเคครับดูในทาง ได้เยอะเลย
ว้าว
ขอบคุณมากนะจ๊ะ โอเคครับ พบกันไว้คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ <laughs> นะจ๊ะบ๊ายบาย